ครับ CARBRIGHT PRODUCTS รีวิวอีกคันนะครับ อันนี้เป็น รถฟอร์ดหรือว่ามาสด้านะครับ อันเดียวกันนะฮะโฉมนะฮะ ประมาณปี 2008 นะครับ เข้ามาทำข้างในนี่ทำหุ้มเบาะ cab อันนี้เราเอา เบาะ cab นี่แปลงของรุ่นอื่นมาใส่นะครับ นี่เป็นฟองน้ำฉีดนะครับ แต่ว่าเรามาเจาะรูบนนี้แล้วก็ล็อกนะฮะล็อกน็อตข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำออกมาน้องๆสี่ประตูเลยนะครับนี่อย่างนี้นะครับ นี่เบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะตัวนั่งแล้วก็ตัวพิง แต่ผมเอาของรุ่นอื่นมาใส่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มีการเจาะดัดแปลงนิดนึงนะครับ ลูกค้ามาที่ร้านนี่ นะฮะแปลงเสร็จแล้วออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้หุ้มเบาะข้างหน้าเราทำแบบสวมครับ สวมทับของเดิม อันนี้สีดำได้ทองนะครับ นี่สวมเป็นอย่างนี้ นะฮะเข้ากับปูพื้นเลยนะครับ ปูพื้นก็เป็นตัวหนา 13 มิลเนี่ยใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยครับ งานของเรานะฮะผม ถ่ายวิดีโอให้ดูชัดเจนนะครับ ว่าหลังจากใส่แล้วนะฮะไม่ต้องแต่งภาพไม่ต้องอะไรฮะงานออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่หนังก็ใช้ตัวหนานะครับ ประกอบฟองน้ำ5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดใช้ทนครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ ได้ก็ใช้ได้อย่างดีได้ไนล่อนนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะดูนะครับนี่ด้านหน้า นี่ผมถ่ายให้ดูชัดเจนนะครับ เป็น งานของทางร้านนี่ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ อยู่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ นี่อยู่ลาดพร้าว 124 แยกย่อยซอย 9 เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 นิดนึงนะครับ ลูกค้าถามเยอะว่าใส่เบาะแคปแบบนี้แล้วจะเปิดเครื่องมือได้ไหมอ่ะเปิดได้นะครับนี่อย่างนี้ครับ เวลาเปิดเครื่องมือก็ง่ายๆอย่างนี้ นะครับ ดึงจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราทำให้มันฝืดนิดนึงนะครับขึ้นนี่เปิดเครื่องมือก็เปิดอย่างนี้ครับ นะฮะเปิดเอาเครื่องมือได้เลยนะครับนี่ไม้อยู่ข้างล่างนะครับ สามารถที่จะเปิดเนี่ยนะครับ แต่ต้องเปิดทีเดียวสองฝั่งแล้วขยับไม้นะครับ แล้วจึงจะพับไม้ลงไปนี่นะครับ ชอบสีไหนมาเลือกกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ